ขอบคุณคุณอภิชาติหรือกระท่อมพิณแคนค่ะ ส่งทุเรียนมาให้พี่สาวขอบคุณครับผม ได้แล้วครับกระท่อมครับผมขอบคุณครับน้องชาย ขอบคุณมากๆครับ ส่งทุเรียนมาให้พี่สาวกินนะครับ ขอบคุณครับผมมาดูกันนะจ๊ะมาดูกันเด้อทุกคน มาดูกันจ้า ทุเรียนชุมพรนะครับ มาดูกันนะจ๊ะ ทุเรียนชุมพรถึงเร็วน่าดูเลย วันเดียวถึงเลยนะ นี่ ดูกันเนาะ ดูกันนะครับ โอ้ โอ้พี่น้องเออ นี่ สองลูกโตๆเลยนะคะ นี่ครับ นี่ครับผม ทุเรียน ขอบคุณน้องชายครับ ขอบคุณกระท่อมพิณแคนนะครับผม ส่งทุเรียนมาให้พี่สาวนะครับ ได้แล้วนะ ขอบคุณครับผมขอให้เจริญเจริญครับผม ขอให้รวยรวยรวย ขอให้รวยขอให้รวยนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ทุเรียนก็มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ยังครับทุเรียนกระท่อมพิณแคน ทุเรียนจากสวนนะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากเลยทุกคน ดูดิ ดูแน่ สองหน่วย สองลูก ขอบคุณครับน้องชายกระท่อมพิณแคนขอให้เจริญเจริญนะครับคุณพระรักษาเทวดาปกป้องนะครับขอให้รวยรวยรวยจ้า อันนี้เป็นของฝากจากพี่พวงแก้วนะคะ หรือแม่พวงระยะค่ะ ส่งมะนาวมาให้ค่ะ ได้รับแล้วจ้า พี่พวงแก้วจ้า หรือแม่นมพวงระยะ ขอบคุณมากๆค่ะ ส่งของมาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูนะคะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ดูไปด้วยกัน นี่ ผักเสี้ยน นี่บักนาว มันคือมะนาว มันคือมะนาวค่ะทุกคน นี่มะนาว มะนาว มะนาวนะคะ ได้แล้วเด้อ มะนาวจ้า มะนาวจ้า นี่ ภาพนี้ต้องขยายไหมคะ <laughs> นี่จ้า ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ ขอบคุณน้องกระท่อมพิณแคนที่ส่งทุเรียนมาให้พี่จงนะคะ ขอบคุณแม่นมพวงระยะค่ะ ที่ส่งมะนาวมาให้ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ